ย่าแล้วอายุเท่าไหร่ย่าจะให้ลูกมีแฟนอะ
ลูกก็เรียนให้จบก่อนแล้วก็ทำงานให้เป็น หลักเป็นฐานก่อน
แต่นี่ทำงานแล้วนะ
ทำงานแต่ยังไม่ถึงที่แล้วก็เรียนต้องตั้งใจเรียนให้จบก่อนลูกเรื่องนั้นไม่ต้องคิดก่อนมีแฟนเนี่ย
ทุกคนอ่อย
นะ แล้วจริงหรือเปล่าก็ต้องเรียนให้จบสิลูก
เอา ต้องเรียนจบเลยเหรอมีอีกตั้งสองปีครึ่งแน่
ค่ะ ต้องเรียนให้จบแต่ตั้งใจเรียนแล้วกัน
อีกตั้งสอง แล้วถ้าจบปุ๊บรับปริญญาปุ๊บมีปั๊บเลยได้ไหม
ขนาดไม่ได้
เอ้า
ขนาด
ก็บอกว่าเรียนจบ
ขนาด เรียนจบเราต้องทำงานทำงานให้เป็น
เอาแล้วแต่ทำงานไปแล้วเนี่ยทำงานล่วงหน้าไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าถ้าดูพี่เปิ้ลเขายังเรียนจบเห็นไหม
เออพี่เปิ้ลเรียนจบปริญญาโท
พี่เปิ้ลเขายังจบปริญญาโทเนาะลูกก็ต้องเอาให้ได้สิ ได้เปล่า
ได้ก็ได้
มีความหวังหรือเปล่านั่นน่ะ
นี่ไงเราเห็นพี่เป็นแบบอย่างที่ดี
เออพี่เปิ้ลเป็นตัวอย่างนะ
My grandmother loved Mable so much. หนูบอกแล้ว อดเลยคุณย่าไม่ให้มีแฟนไม่เป็นไรแต่หนูค่อยแอบ
มีไม่ได้ก่อนเรียนให้จบ เรียนจบแล้วค่อยว่ากันค่อยคิดกัน จ๊ะ ข้อสำคัญต้องเรียนให้จบ
จบแน่
ตั้งใจ เป็นเด็กดีของย่าของพ่อแม่ จ๊ะ
จ้ะ